มาเบิ้ล เบิ้ล
สบายดีพี่น้อง
วินไปกินข้าวเช้านะมึงแต่ มึงไปกินอยู่ไส
สบายดี FC ทุกท่านพี่น้องอาหารเที่ยงเฮาพี่น้องเอ้ย ตำข้าวปุ้น ห้ามกินว่าข้าวนี่ครับ มาพอป้อนมา
ขึ้นมานั่งกิน กินอยู่นี่
เก่ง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 
สบายดีป่ะลุง
เก่ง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 โอ้โหเก่ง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  หยุดสิลง
มันเหี่ยให้กินอยู่นี่มันเป็นอะไรก่อนเลย
เด็กเข้ามา หยุดสิลง
เฮ้ยมันเหี่ยมึงดูหัน โอ้ย กินตำกระปุ่นกับเขาเนาะบ้าน บ่ work ปานใดต้องกินสมเนาะ บอกว่ามันเหี่ย
เก่ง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  แซ่บบ่เฮ้ยอาหารเที่ยง
โอ้ยสำตำกระปุ่นเดี๋ยวเนาะกระแสบกัน
แซ่บบ่ ว้า ป้อนเขา ลูกชายพี่น้องเอ้ย จำน้ำรัดนี่ มัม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 เอ้ย
มาเรียกพี่น้องข้าวเที่ยง
มัมมัมมัม
ถ้าก็ได้กินข้าว มื้อเช้านี่กินแต่ผัดหมี่บ่ได้กินข้าว ถ้ากันเขาไปเห็นยังก็ได้หันบ่ ในถุงเป้น่ะเขาไปเห็นยัง น้องอีกคนไหน
เอากวายไอ้เบิ้ลเนี่ยกวายไอ้เบิ้ลเนี่ย เออไอ้เบิ้ลด้วยฮะ
อีมูนไปใส่ว่ามันคือบ่มาวะ
เอาไปนำหาแม่
แม่นไปทางใด
เออ โอ้ย
ไข่หมูมากินน้ำจะมันไปใส่เลย
ไปไป เฮ้ยเตอร์นะ
มันไม่หลากให้กินน้ำ ตามกระปุ่นเพชรๆมันจังแซ่บ เป็นยังเป็นยัง มันหายไปเห็ดแต่ไอ้เบิดมันบ่จับมันสิตีเฮ้อเฮ้อเอ้าเอ้า สิตีเบิดซองบัดเนี่ย บักหลาให้เอื้อยกับอ้ายเห็นยังลูก หืม ตีเขากับเป็นละบาดพี่น้องเลย เขาเข่าเป้บักฮัมบ่ <laughs> เออ อืมตีอ้ายพี่น้อง ระวังเด้ออ้ายเด้อน้องตีเด้อ
เอามาบังเอาไว้
หืม กินกับปุ้น กินบ่
อยากกินของเอาไป
กินข้าวกับหยัง โอ้โห
ฮะ
มันขมมันสิเจ็บท้อง
เอามาให้เด็กบ้าง
เดี๋ยวป้าจะเราไปใส่
อะบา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 
เดี๋ยวป้าเนี่ยเราไปกดมันเหรอไปจ้ะ
แล้วก็ให้เด็ก
ต้องให้ตีเนี่ย มันมาจะไม่ไปใช้ตี
มันเจ็บคอ
หืม
ประคอง แต่ประคองคือหมูกระทะ
หนูอยากจะอีกแล้ว และ อีกก็อยากหนูอยากจะอีกแล้ว
ดูมาเถอะ
คำใหญ่ๆตาสวดพี่น้องกินผู้เดียวบ่เบิด ไปเอาโทรศัพท์มาดูโทรหาอีหมูนี่
หมูบอก ไอ้หมูอยู่
นี่ตีเห็นดิ
แม่อีก
มาไป
มานะแม่เบิ่น บ่อยาก
เบิ่นหาจะกินเขาวแล้ว
ที่จะปลาอย่างมาเปลี่ยนยี่
หาเบิ่งแถวบ้านนอนนั่นแหละ
บอนนอนอย่าบอนนอนอย่าปีน น้องขึ้นได้ติเด้
หรืออยู่หลังตู้ป่ะ หืม ในโก๊กเขานะของไอวินเนี่ย ของแม่หลังตู้
ดี
แล้วมันขา มันขา อมคือ เออ อมคืออ่ะ อมคืออม
มากินมาอยากกิน
มา
กินน้ำกับหมู
มันเอ๊ะ ปลาฉลามอ่ะ
อืม
มีปลาเปลี่ยนเยอะมันถึงเลย เอาไว้
โอ้ให้กี่อะไร
ปลาโลมา เอาไว้ เปลี่ยน เงา
สมาลมแต่บ่เหมือนกัน
บ่
ปลาโลมาด้วยอ่ะ
มันบ่จืด
ลมใส่บุญละห้าโคก มื้อสุดท้าย
ว้าวฮาเป้ฮาเป้
ลมหนาวก็เจ็บหัวเข่า
ฮาเป้ อุ้ย
ดูซ้ายมือ บ่หมู
หมูหรือแมว
แม่
มันอยู่ใช้เดินอยู่เฮือนมึงเตะ
จักไปละ บ่เบิดแท้ๆตำข้าวปุ้นมื้อนี้
ตาใหญ่กว่าท่อ คิดว่าเด็กน้อยเขาสิกินน้ำบ่ได้ถามเขาตามมาเขาแบบกิน
อีพ่ออีพ่อ
อย่าเว้า มันกินเบิดบ่ของมึง มึงตักไปเบิด มาเอาอีก
แม่เอ้ยไฟเห็นมันแหลนเลย
กินค่ะเคย
ใครเห็น
หืม
ใคร ถืออิหยังมาเซ็นนำพ่อบ้านเรา
มึง
ผ่อนลงไหม ผ่อนเสียงนะ
บอกว่าเขาเป็นผีเออ
เอาไปเบิ่งอยู่พู้น
บอกเลย
สิไปไสบัดนี้
ไปใช้เบิ่นไปป้าน้องเฮ็ดหยังน่ะ ไปป้าน้องเฮ็ดหยัง
โอ้ย เจ้าบ่มีใครกินน้ำเลย
เอ๊ะ
ถ้ามาหุงขาตัวเองหน่อย โทรหาอีมูก่อน จะมันอยู่ไส
หืม หืม เหรอ ไอ้บ่ อืมโอ้เก่ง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 ตบมือตบมือ ตบมือเก่งกินข้าวนะ เก่งเก่งนะนะเฮ้ยย่างพากล้องเซ้ย
อืม บักหลากระซิบเขาบ่ลูก หืม มันบ่กลายเป็นซี่เลย
ไปเลย
ให้มันได้แบบนี้
ฮะ เฮ็ดได้ได โสด
เพลงมา
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเพลงก็ขึ้น